อยากจะกรี๊ดเลย Texas Chicken ออกเมนูใหม่ แกงกะหรี่ Festival ที่กินคู่กับโค้กลงตัวสุดๆ เขาเคลมเลยนะว่าเข้มข้นถึงใจสไตล์ญี่ปุ่น
อ่ะไหนมาลองหน่อยเซ
ประเดิมเมนูแรกด้วยชุดแกงกะหรี่ dip ที่ให้ไก่มา 2 ชิ้นใหญ่โบ้มขนาดนี้
อยากจะอ่ะ
ต่อด้วยชุดแกงกะหรี่ DIY
ที่
เขาจะให้แผ่นตอร์ติยาเทนเดอร์มาในเซตด้วย
และ
ยังไม่หมดมีชุดแกงกะหรี่ดีว่า ชุดนี้เรียกได้ว่าครบเครื่อง เปลี่ยน biscuit เป็นสลัดแซบ mayo ได้ แต่ถ้าใครอยากลองเมนูข้าวเดี่ยวๆเขาก็ให้ไก่และแกงกะหรี่มาบมๆแบบนี้เลย
มี แต่ชุดที่จัดเต็มสุด
นี่ชุดแกงกะหรี่ดูโอ
นี่กินได้2 ถึง 3 คนเลยนะเนี่ย
จะเลือกเป็น biscuit หรือสลัดแซบ mayo ก็ได้ที่ขาดไม่ได้เลย
และ
ต้องทานคู่กับโค้กความอร่อยซ่า
เพิ่ม ส่วนแกงกะหรี่เขาก็ให้เครื่องแน่นๆมาเลย
เริ่มกันที่เมนู DIY เลยค่ะ ราดน้ำแกงกะหรี่ลงไปบนเทนเดอร์พับแผ่นตอร์ติยา
และ
ชิมหู บอกเลยนะว่ารสชาติเกินคาดมาก
ไม่พอ
เอาไก่ชิ้นใหญ่โบ้ม dip กับแกงกะหรี่
ปิด ว้าวซาสุด
เข้มข้นถึงใจ ส่วนเมนูข้าวนั้นไม่พลาดแน่นอน
โอ้โหย
เท็กซัสทำถึงมากมีความเผ็ดร้อนจัดจ้านลองกันได้ถึง
คือ มัน
31 มกราคมนี้หน้าร้านหรือเดลิเวอรี่เลยนะ
ที่